สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคย แล้วก็ คลิป Energy Check In นะคะ เปิดไพ่มาเนี่ย คือรู้เลยว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความจริงใจ ความพยายาม แล้วก็ความ เหมือนกับ เปิดใจให้กัน ไม่มีกำแพงต่อกัน จริงใจให้กัน แล้วก็ ไม่ใส่หน้ากาก พยายามเป็นตัวเองทั้งสองฝ่ายนะคะ มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนธาตุดินนะ จะเป็นฝั่งคุณหรือเขาก็ได้นะคะ พฤษภกันมังกรนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดู energy ฝั่งเขาก่อนดีกว่า ฝั่งเขานะคะ energy ตอนนี้คือเขารู้สึกว่า เขา คิดมาก คิดเยอะ แล้วก็รู้สึกเป็นกังวลใจนะคะ บางผู้บางคนนะตัวเขาถึงขั้นแบบ เข้าวัดทำบุญพึ่งพาศาสนา บางคนถ้าเขาเชื่อเรื่องของการดูดวงอะไรเงี้ย ก็ถึงขั้นดูดวงเลย แล้วก็คือตัวเขาเหมือนกับมีเรื่องไม่สบายใจ เค้กมองว่าเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ ตัวเขาอีกมองในอีกมุมนึง เขาปรึกษา ผู้หญิงเพศหญิง ซึ่งเป็นแม่หรือเป็นย่า เป็นน้องสาว พี่สาวอะไรเงี้ย เป็นญาติโดยตรงอะไรเงี้ยค่ะ ด้วยเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ อันนี้ตามหน้าไพ่นะ นี่คือ energy ตอนนี้เลยนะคะ มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับมีนหรือว่ากรกฎด้วยในฝั่งเขานะคะ เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของเขาก็ได้นะคะ ตัดมาที่ฝั่งคุณเนี่ย energy คุณตอนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะมีกำแพง แล้วก็ มีคำถามในใจ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ ระแวดระวัง เค้กไม่เห็นการระแวง แต่มันเป็นเหมือนกับระแวดระวัง แล้วก็ กึ่งรอดูว่าสิ่งที่ ตัวเขาเคยพูดหรือเคยสัญญาอะไรไว้อะมันจะเกิดขึ้นจริงตามนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย เขาจะรักษาคำพูดไหมประมาณเนี้ยค่ะ รักษาสัญญาหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือตัวคุณค่อนข้างที่จะ ตอนนี้คุณนิ่งมากเลย นิ่ง แล้วก็มีสติ แล้วก็เหมือนรอดูสถานการณ์ว่ามันจะเป็นไปแบบที่ตกลงกันไว้ คุยกันไว้หรือเปล่า ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็น energy คุณตอนนี้นะ energy คุณนิ่งมาก แล้วก็กำแพงใจสูงมากเลยตอนนี้อะไรเงี้ย เวลาที่เขามองมาที่คุณถามว่าเขาเห็นอะไร เขาเห็นคนที่จิตใจว้าวุ่น จิตใจแบบ ไม่เป็นสุข แล้วก็ ใจร้อน แล้วก็ เหมือนพร้อมที่จะทะเลาะกับเขาตลอดเวลา พร้อมที่จะยิงคำถาม พร้อมที่จะ จับผิด พร้อมที่จะ พูดคุยในเรื่องที่มันค่อนข้างดราม่าหรือว่า toxic หรือว่ามันสร้างปัญหาให้ความสัมพันธ์นี้อะไรเงี้ย คือตอนนี้เขารู้สึกแบบนี้เลยนะคะ รู้สึกแบบมองมาที่คนปุ๊บรู้สึกแบบนี้เลย แล้วถ้าคุยกันมันต้องเกิดปัญหาแน่เลย ถ้าคุยกันเราต้องไม่เข้าใจกันแน่เลย เนี่ยค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดแล้วก็รู้สึกเวลาที่เขามองมาที่คุณตัวคุณเรื่องคุณข้อความคุณตอนนี้อะไรเงี้ย แล้วก็ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ เวลาที่คุณมองไปที่เขาคุณเห็นอะไร สิ่งที่คุณเห็นน่ะ เวลาคุณมองไปที่ตัวเขาอะค่ะ คือความไม่ชัดเจน คุณไม่แน่ใจว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ แล้วก็ คุณไม่รู้เลยว่าเขาจะเอายังไงต่อไปในความสัมพันธ์นี้ ไม่รู้เลยว่า อนาคตอะ มันจะซ้ายหรือขวา หรือมันจะมีบุคคลที่3โผล่มาหรือเปล่า วันดีคืนดีอยู่ดีๆจะมีเรื่องอะไรเซอร์ไพรส์มาให้คุณตกใจอีกไหม หรือ เขายังอยากเลือกคุณไหม อะไรประมาณเนี้ยค่ะ อันนี้คือจากที่เห็นนะ คือคุณรู้สึกว่ามันดูเบลอๆไปหมดเลย มันดู บางเรื่องมันไม่มีคำตอบอะไรประมาณเนี้ย แต่คุณรู้นะว่าตัวเองมีใจให้เขา แล้วเขาก็มีใจให้คุณตามหน้าไพ่อะนะ คราวนี้เวลาที่เขามองมาที่ความสัมพันธ์นี้ถามว่าเขาเห็นอะไร เขาเห็นว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไปต่อได้ แล้วเขาก็เห็นว่าความสัมพันธ์นี้มันยัง มีอะไรหลายๆอย่างที่เราสามารถพัฒนาไปได้ด้วยกัน หรือว่า enjoy ด้วยกัน สนุกด้วยกัน มันอาจจะมี สมมติมี10เรื่อง 8เรื่องเราเข้ากันได้ดีในความสัมพันธ์นี้ แต่อีก2เรื่องมันอาจจะมีปัญหาอะไรประมาณนี้ค่ะ ในขณะที่ แล้วเขาก็มองว่าความสัมพันธ์นี้มันสามารถพัฒนาไปเป็นอะไรที่มั่นคงได้ในอนาคตนะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณมองว่าความสัมพันธ์นี้มันมาอยู่ในจุดที่ ถ้าหากมีอะไรที่ผิดพลาด หรือมีอะไรที่ไม่เป็นไปดั่งใจคิด หรือมีอะไรที่มันไม่ได้เป็นไปตามคำพูด หรือคำสัญญาของใครบางคนของเขาหรือคุณก็ตาม คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะถูกหยุดลง พังลง แล้วก็จบลงโดยการที่ ถ้าจากหน้าไพ่อะ คุณจะเป็นฝ่ายเดินออกมาเอง แม้ว่าจะไม่อยากยอมแพ้ ไม่อยากจะเดินออกมาแค่ไหน แต่ถ้ามันเกิดจุดๆๆขึ้น มันเกิดอะไรบางอย่างขึ้น คุณรู้สึกว่าคุณต้องถอย ถ้ามันเกิดขึ้นซ้ำอีกอะ คุณต้องถอยอะไรประมาณนี้ คุณต้องหยุดแล้วแหละ คุณต้องถอยแล้วแหละ คุณต้องเซฟตัวเองอะไรประมาณนี้ค่ะ จากความสัมพันธ์นี้ สิ่งที่ตัวเขานำมาสู่ความสัมพันธ์นี้นะ ในมุมมองของเขาเองอะ เขารู้สึกว่าเขานำอะไรหลายๆอย่างนำมาสู่ความสัมพันธ์นี้ เช่น เขาให้ของที่คุณอยากได้ เขา หาเวลาให้คุณแบ่งเวลาให้คุณทั้งที่เขายุ่ง เขา พาคุณไป กินอาหารไปเดท ไปทำกิจกรรม ไปเที่ยว ไปทำอะไรหลายๆอย่างที่มันสร้างความทรงจำดีๆให้กับความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในขณะที่ตัวคุณนะ เวลาที่ถามว่าคุณเอาอะไรเข้ามาสู่ความสัมพันธ์นี้ คุณนำทุกอย่างเลยเข้ามาสู่ความสัมพันธ์นี้ ในเชิงที่ว่า อะไรที่คนรักคู่รักต้องมีต้องการในความสัมพันธ์เพื่อนำไปสู่การแต่งงาน การใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน การย้ายไปอยู่ด้วยกัน การเป็นคู่ครองอะไรเงี้ย คุณนำทุกสิ่งทุกอย่างเลย เข้ามาสู่ความสัมพันธ์นี้ ไม่ว่าจะเป็นความซื่อสัตย์ ความอดทน ความเข้าใจอะไรเงี้ย ความใจเย็น ความแบบมีเหตุผล อะไรเงี้ย คือคุณนำสิ่งเหล่านี้เข้ามาสู่ความสัมพันธ์ทั้งหมดเลย แล้วก็เต็มที่ด้วยกับความสัมพันธ์นี้แบบ 100% อะไรเงี้ยนะคะ คุณให้ความสำคัญกับเขามากเลยอะ จากหน้าไพ่อะ สิ่งที่ตัวเขามองว่ามัน challenge หรือว่ามันเป็นอะไรที่ยากสำหรับเขาในความสัมพันธ์เนี่ยนะ คือ เรื่องแรก คือทำยังไงให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะมันกลับมาดีเหมือนเดิม ไม่สิ กลับมาดีและดีมากกว่าเดิม สนุกมากกว่าเดิม ยิ้มให้กันมากกว่าเดิม หัวเราะมากกว่าเดิม มีความสุขมากกว่าเดิม อะไรอย่างเงี้ย ถ้าที่ผ่านมามีปัญหากันนะคะ เมื่อไม่นานมานี้เนี่ย คือเขาอยากทำทุกอย่างให้มันกลับมา happy อยากทำให้คุณยิ้มได้เหมือนเดิม อะไรอย่างเงี้ย เขาเองก็จะได้มีความสุข ซึ่งมันยังเป็นสิ่งที่ challenge แล้วก็ยากอยู่ว่าแบบ เอ้ย จะทำยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เรื่องที่2คือตัวเขามองว่าทำยังไงเขาถึงจะ จัดการนิสัยตัวเอง ไอ้เรื่องที่ติดเที่ยว ติดเพื่อน ติด โซเชียล เข้าอีเวนต์ หรืออะไรเงี้ย เขาจะจัดการยังไง เขาก็กำลัง คิดอยู่ว่ามันก็ยาก เพราะมันก็เป็นไลฟ์สไตล์ เป็นชีวิตเขา เป็นนิสัยเขา อะไรเงี้ยค่ะ มันแก้ยากนะคะ ตามหน้าไพ่คือแบบนี้นะ บางคนข้อที่3สิ่งที่ยากสำหรับเขาคือ การตัดสินใจลงหลักปักฐาน การย้ายมาอยู่ด้วยกัน หรือว่าการแต่งงาน เขารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ยาก แต่เขาก็ยังอยากให้มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ย คือมันยากมากเลยที่จะไปอยู่จุดนั้น แต่ว่า เขาก็อยากให้มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ในขณะที่ตัวคุณสิ่งที่ยากสำหรับคุณหรือรู้สึกว่ามัน challenge หรือมันท้าทาย เรื่องแรกเลยคือ รู้สึกว่ามันยากจังเลย ถ้าจะบอกตัวเองว่าเฮ้ย อย่าคิดไปไกล อย่าตั้งความหวัง อย่าเพิ่งคิดเรื่องแผนอนาคตว่าเฮ้ย เราจะจริงจังกัน หรือเราจะคบกัน เราพัฒนาไปอีกขั้นนึง หรือการแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย คือมันยากมากเลยที่จะไม่คาดหวัง เพราะเราเป็นคนเต็มที่กับความรักความสัมพันธ์ไง แล้วพอเราลงทุนลงแรงลงกายลงใจไปอ่ะ มันก็ต้องมีบ้างที่เราจะต้องการ ผลลัพธ์ที่ดีตอบกลับมาทั้งทางกายและทางใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คุณก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ challenge แล้วก็ยากอยู่อะไรเงี้ย สิ่งที่ตัวเขาอยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดเลยในตอนนี้ในความสัมพันธ์นี้นะคะ คือทำยังไงก็ได้ ให้คุณ รู้สึกดีขึ้นจากเรื่องที่เคยเสียใจก่อนหน้านี้ คุณอาจจะเคยร้องไห้เสียใจเรื่องอะไรมา เพราะเขาหรือเพราะความสัมพันธ์นี้หรือมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เมื่อประมาณแบบ 2 วัน 3 วันที่แล้ว หรือ 5 วันที่แล้ว หรือ 2 สัปดาห์ 2 เดือนไม่เกินนี้อะไรเงี้ยค่ะ เขาอยากให้คุณ ลบ energy แย่ๆ หรือว่าลบ ภาพความทรงจำที่ไม่ดี หรืออารมณ์ความเสียใจนั้นน่ะออกไปอะไรเงี้ย เขาอยากเช็ดน้ำตาให้คุณ เขาอยากทำให้คุณยิ้มได้มีความสุข หัวเราะได้อีกครั้งนึงอะไรเงี้ย นี่คือสิ่งที่เขาอยากให้คุณ เขาอยากให้คุณกลับมามีความสุข กลับมายิ้มให้เขา กลับมาดีกับเขา น่ารักกับเขา เป็นคนที่ หัวเราะได้กินอิ่มนอนหลับอะไรเงี้ย คือเขาอยากให้คุณกลับมามีความสุข นี่คือสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดในตอนนี้นะคะ แบบนั่นเป็นเหตุผลป่ะที่ว่าตอนแรกทำไมเขาถึงแบบไปปรึกษาคนอื่น หรือว่า ไป ดูหมอดูหรืออะไรอย่างเงี้ย ที่ว่าทำยังไงเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ดีอะจริงๆแล้วมันอาจจะเนี่ยหมายถึงสิ่งนี้ก็ได้นะคือทำยังไงให้คุณกลับมาน่ารักเหมือนเดิมทำยังไงให้คุณมองเขา ดีขึ้นทำให้คุณยิ้มได้ไม่เสียใจไม่เศร้าในความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะสิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดในความสัมพันธ์นี้เลยคือเรื่องแรกเลยคือคุณอยากให้เขาอะ มองเห็นตัวตนของคุณและรักและชอบคุณในแบบที่คุณเป็นจริงๆไม่ใช่ จินตนาการให้คุณไปเป็นนิสัยอีกแบบนึงแล้วก็คาดหวังให้คุณเปลี่ยนนิสัยนู่นนี่หลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ย คุณอยากให้เขารักและชอบและเปิดใจให้กับคุณในเวอร์ชั่นที่ เป็นนิสัยคุณจริงๆไม่ใช่ภาพที่เขาแต่งขึ้นมาหรือสิ่งที่เขาคาดหวังหรือคิดขึ้นมาว่าเฮ้ยคุณจะเป็นคนแบบนั้นแบบนี้แต่คุณอยากให้เขามองเห็นแล้วก็ยอมรับว่าคุณเป็นคนยังไงแล้วก็คุณอยากให้เขารักแล้วก็ชอบคุณจริงๆในแบบที่คุณเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไพ่สรุปใบสุดท้ายนะคะต้องบอกว่าคุณกับเขาอ่ะเป็น Soulmate เป็นคู่กันเนาะแล้ว ยังไงก็จักรวาลเขาก็จัดสรรมาให้พบเจอแล้วก็ได้ลงเอยกันดังนั้นน่ะ ใครที่ยังไม่ได้เจอกันหรือว่ายังไม่ได้คุยกันแบบตัวต่อตัวอาจจะได้คุยผ่านข้อความแล้วปรับความเข้าใจผ่านข้อความแล้วอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวเร็วๆนี้จะได้เจอกันนะคะแล้วก็ได้เจอกันแล้วเนี่ยใครที่อยู่ไกลจะได้อยู่ใกล้ ใครที่ยังไม่ได้เจอเดี๋ยวจะได้เจอแล้วก็มีโอกาสสูงมากที่จะมีการ โยกย้ายปรับเปลี่ยนย้ายมาอยู่ด้วยกันมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งในเร็วๆนี้นะคะถ้าตามหน้าไพ่เลยมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเดือนกุมภามีนา มิถุนาสิงหานะคะแล้วก็ หรือเมษา แล้วก็เนี่ยคำว่าแบบภายใน2เดือน หรือภายในเดือน3ประมาณเนี้ยค่ะหรือภายใน3เดือนนะคะก็สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นมันจะไล่ๆๆๆกันไปเกิดเป็นแบบตามช่วงเวลาไล่ๆกันไปอะไรเงี้ย ประมาณนี้นะคะนี่คือไพ่ทั้งหมดที่เคยอ่านได้ในวันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาฟังเดี๋ยว เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเป็นกำลังใจให้นะแล้วก็ขอให้ความสัมพันธ์ของทุกคนราบรื่นนะคะสมหวังสมปรารถนาเราจะได้แฮปปี้มีความสุขนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ